สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ นายอำเภอขุขันธ์เปิดกิจกรรมเนื่องในวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ หรือวันรักษาคูคลองแห่งชาติค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่สวนพอเพียงนายพนอมศรีบุญเรือง หมู่ สิบ ตำบลกฤษณา อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายพงธรจันทร์สวัสดิ์ นายอำเภอขุขันธ์ เดินทางมาเป็นประธานเปิดการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายทสม ในการจัดการขยะมูลฝอยและน้ำเสียที่ต้นทาง เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมภายใต้โมเดล บี ซี จี เนื่องในวันอนุรักษ์รักษาคูคลองแห่งชาติ โดยมีผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ชาวบ้านและอาสาสมัครเครือข่ายพิทักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน หรือทสม ร่วมเป็นเกียรติในพิธี กำนันทองขันสมศรีประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุขันธ์กล่าวรายงานสำหรับที่มาของวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ หรือวันอนุรักษ์รักษาคูคลองแห่งชาติมีจุดเริ่มต้นมาจากปัญหาน้ำในคลองแสนแสบที่มีสีดำและส่งกลิ่นเหม็น จากการเทน้ำเสียและขยะที่ถูกทิ้งลงในแม่น้ำ จนส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง แม้ว่าชาวบ้านจะพยายามช่วยการพัฒนาพื้นที่คลอง แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้ กลุ่มนักอนุรักษ์จึงจัดตั้งโครงการรวมใจพักรักคลองแสนแสบขึ้น เมื่อกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อจัดกิจกรรมตามวาระให้ประชาชนมาช่วยดูแลและฟื้นฟูคลองแสนแสบ ทำให้น้ำลำคลองสะอาดขึ้น จนเรือสามารถกลับมาสัญจรผ่านได้ตลอดเส้นทาง กระทั่งวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จประพาสทางเรือ จากกรุงเทพมหานครถึงจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นระยะทางทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร เพื่อเยี่ยมประชาชนสองฝั่งคลองสร้างความปลื้มปิติให้แก่พระสงฆ์นิกรเป็นอย่างมาก คณะรัฐมนตรีจึงกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์และรักษาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่จะสืบสานปณิธานและพระดำรัสของพระองค์ที่ว่า คลองแสนแสบเป็นคลองสำคัญในประวัติศาสตร์ ที่สมควรได้รับการดูแลรักษาต่อไป โดยกิจกรรมภายในงานได้มีการให้ความรู้ความเข้าใจถึงกฎหมายการส่งเสริม การดูแลรักษาคูคลอง และสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดศรีสะเกษได้มีจัดฝึกอบรมเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอยและน้ำเสียชุมชนที่ต้นทาง ให้กับเครือข่ายทสม และผู้ที่สนใจ ทั้งนี้เพื่อช่วยป้องกันและลดผลกระทบ หากปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นซ้ำอีก นอกจากนั้นยังมีการสาธิตการทำถังดักไขมันครัวเรือน การทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน และการเลี้ยงแมลงโปรตีน เพื่อย่อยเศษอาหารอินทรีย์อีกด้วยค่ะ